ถ้าอยู่เฉยๆทำงานปกติก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมตอนแรกคิดว่ายากมีทีมงานดูแลให้ก็
เออ อืมอืม
ง่ายเรื่องง่ายไปเลยมีกระแสเงินสดที่เป็นบวกเพิ่มเข้ามาประมาณ
อืมอืม
3-4 พันครับ
สวัสดีครับทุกคนนี่ครับอยู่กับซีซ่าและซีซ่าพบตะคิงกับเพจศูนย์การลงทุนคอนโดนะวันนี้นะครับก็ congrats กับน้องพันธ์นะครับซึ่งเป็นนักลงทุนสายโปรแกรมเมอร์นะฮะสวัสดีครับน้องพันธ์
ครับ
ลงทุนในอสังหาเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับ
แล้วห้องปล่อยเช่าไปยัง
เรียบร้อยครับ
ปล่อยเช่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านแล้วน้องพันธ์เนี่ยคือทำไมถึงเริ่มต้นในการสนใจเรื่องการลงทุนอสังหา
ก็เห็นโอกาสถ้าอยู่เฉยๆทำงานปกติก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมขึ้น
อ่า
ก็เลยอ่ะเอาเครดิตเรามาทำประโยชน์ดีกว่า
แล้วเรามีความกลัวไหมตอนช่วงที่ระหว่างก่อนที่จะลงทุนอ่ะ
กลัวกลัวครับกลัวว่าเอ๊ะจะโดนหลอกไหมนะ
เออ เออก็จะโดนหลอกไว้เออ
ฮะก็ดูรีวิวต่างๆนานาก็รู้สึกเชื่อใจรู้สึก
อ่า อ่า ก็เลยตัดสินใจลงทุนเฮ้ยพี่จำได้วันนั้นน่ะรถติดด้วยแล้วน้องก็แบบมาเป็นกระดาษเลยนะจ๊ะที่ทุกท่านแล้วก็เขียนคำถามเนาะ
ใช่ <laughs> ครับ
ว่าสงสัยตรงไหนใช่ไหม
ใช่
เออแล้วพี่ก็เคลียร์ให้หมดแล้วก็ตัดสินใจลงทุนแล้วชีวิตเราก่อนที่จะลงทุนกับหลังลงทุนมันเปลี่ยนไปไหม
ใช่ เปลี่ยนไปครับมีกระแสเงินสดที่เป็นบวกเพิ่มเข้ามามีเงินเก็บมากขึ้น
มีเงินเก็บมากขึ้นดีจังเลยนะฮะแล้วของน้องเนี่ยตอนที่ลงทุนแล้วสามารถทำกำไรเท่าไหร่นะของน้อง
ใช่ เออจำไม่ได้กี่แสนจำไม่ได้ครับ
ก็6หลักสามารถที่จะมีเงินเพิ่มเนาะต่อเดือนนะครับได้อีกด้วยประมาณเท่าไหร่
ใช่ ประมาณ 3-4 พันครับ
ประมาณ 3-4 พันแต่จะบอกว่าคอนโดของน้องเนี่ยจริงๆแล้วคือเราปล่อยเช่าอยู่เรทที่ประมาณ
ใช่
10,000 เนาะ
ใช่
แต่ว่าเราปล่อยได้ถึง 15,000 บาท
ใช่
นะจ๊ะเพราะว่าของเราเนี่ยก็คือปล่อยระยะสั้นด้วยดีใจไหมในการปล่อยระยะสั้น
ดีใจครับเริ่มเป็นบวกแล้ว
ก็จะบอกว่าอย่างนี้ครับคือจริงๆแล้วอสังหาเนาะมันสามารถที่จะพอมันเป็นทรัพย์สินของเราปุ๊บเราสามารถที่จะแบบคือบริหารจัดการมันได้อย่างของซีเนี่ยซีก็ดูแลนะครับก็คือถ้าเกิดว่าสัญญานะครับก็จะมีทั้ง1ปี6เดือนแล้วก็3เดือนเนาะนั่นแหละผลตอบแทนมันก็จะ up เพิ่มขึ้นตามตัวด้วยและอย่างนึงคือเรามีการ up ราคาในส่วนของการปล่อยเช่าให้ตลอดแล้วก็วันนี้นะครับส่งมอบโฉนดให้น้องพันธุ์นะจ๊ะแล้วสรุปหลอกไหม
<laughs> ไม่ได้หลอกครับไม่ได้หลอกไม่ได้หลอก
ไม่ได้หลอกไม่ได้หลอกนะ
ครับไม่ได้หลอก
โอเคยินดีกับน้องพันธ์นะคะ
อืม
วันนี้โฉนดนะจ๊ะ น้องพันธ์ในตอนที่ลงทุนเนี่ยน้องได้ทำอะไรบ้างใน process ของการลงทุน
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ
ครับตอบไลน์ส่งเอกสารแค่นั้น
แค่ตอบรับเอกสาร
ใช่
โอเคก็ดูแลทุกอย่างใช่ไหมทีมงาน
ใช่ดูแลทุกอย่างเลยครับ
สบายไหม
สบายครับ
คิดว่าการลงทุนมันจะง่ายขนาดนี้ไหม
ตอนแรกคิดว่ายากแต่ว่า มีทีมงานที่ปรึกษาดูแลให้ก็ง่ายเรื่องง่ายไปเลย <laughs>
อ่าฮะ โอเคก็ยินดีกับน้องพันธ์นะจ๊ะนักลงทุนสายโปรแกรมเมอร์นะจ๊ะก็มีเป็นวันหยุดด้วยเนาะ
ใช่ใช่วันหยุด
ก็เป็นโอกาสให้ได้เจอกันแล้วก็น้องเห็นห้องตัวเองยังห้องตัวเอง
ยังไม่เห็นเลยครับ
ยังไม่เห็นสักที่นะจ๊ะแล้วห้องก็ปล่อยเช่าไปเรียบร้อยแล้วจ้ะก็ congrats กับน้องพันธ์นะครับน้องพันธ์มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆที่ทำงานสายโปรแกรมเมอร์เดียวกันไหม
<laughs> อืม
ที่เขาสนใจลงทุนอสังหา
ครับก็เอาเครดิตตัวเอง
อ่า เออ
มาทำประโยชน์ครับคือ
อ่าฮะ
เก็บไว้มันก็ <laughs> ไม่มีอะไรดีขึ้นก็
เออ อ่าฮะ
เอามาลงทุนก็มีกระแสเงินสดบวกมีเงินเก็บมากขึ้นครับ
อ่าฮะ ได้เลยก็วันนี้ขอบคุณน้องพันธุ์ด้วยนะจ๊ะโอเคครับส่งมอบโฉนดเรียบร้อยนะจ๊ะแล้วสำหรับพนักงานประจำคนไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นสายอะไรไม่ว่าจะเป็นสายโปรแกรมเมอร์นะครับก็สามารถทักมาปรึกษาได้นะครับซีก็ยินดีที่จะวางแผนให้นะครับและรับพนักงานประจำที่ได้
อืม
40,000 บาทขึ้นไปนะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย